กราบสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาสู่ช่องPAPAนะครับช่องแคสเกมมือถือครับนี่วันนี้เปิดมาด้วยสาวสวยอยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนี้เลยครับเกมที่ผมมาเล่นให้มาดูวันนี้นะครับชื่อเกมว่า Perfect Kick 2 ครับแปลว่าเป็นภาคที่ 2 แล้วนะครับซึ่งอะไรนะเวอร์ชันแรกผมไม่เคยเล่นเลยเหมือนกันนะครับคือผมเห็นปุ๊บมันเป็น 2 แล้วก็โหลด 2 มาเลยนะครับก็อย่ารอช้าเลยลองเล่นกันดูเลยดีกว่านะครับมานี่ครับ Hi friend glad you decided to join our team แน่นอนครับดีใจที่เรามาร่วมด้วยครับแล้วก็ A feed for the fast สมัยพอแวขี้เกียจดูครับไปเลยครับเร็วๆเลยดีกว่าครับมาครับเราเลือกเพศได้ครับว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับซึ่งแน่นอนผมต้องเป็นผู้ชายสิครับชายทั้งแท่งอย่างนี้จะเป็นผู้หญิงไปได้ยังไงล่ะครับเนี่ยโอ้โห เอาตามชื่อช่องนี้ดีกว่านะครับPAPAนะครับเอาเลยPAPAเฉยเลยครับโอเคPAPAครับ confirm confirm ดิ มาครับ Slide finger toward a goal the ball will kick in direction of the line คือให้เราสไลด์นิ้วไปที่ประตูครับบอลก็จะไปตามนิ้วเราอย่างนั้นนะครับ อย่างนี้ผมปิดหน้าจอก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆจะเสียสมาธิครับ ถ้าเกิดต้องการจะยิงบอลให้เร็วขึ้นครับให้สไลด์นิ้วเร็วครับอ๋อ ถ้าเรายิ่งสไลด์นิ้วเร็วก็จะยิ่งบอลยิ่งยิงแรงครับแล้วปุ๊บ ชุบถ้าสไลด์ช้าก็จะยิงช้าครับอ๋อมันมีความแรงขึ้นด้านข้างอยู่นี่เห็นไหมเอ้า ไม่เข้าครับลองดูครับถ้าช้ามากๆอ้าว นี่เร็วเป็น108ครับปึ้มอ๋อ เดี๋ยวเราลองให้มันยิงช้าหน่อยนะครับ อ๋อเราสไลด์เราทำเป็นแบบชิปได้ครับ เฮ้ยออกข้างไหมเนี่ย เอ้ยเข้าไปเนี่ยเข้าหรือออกอ๋อเข้า ถ้าโค้งได้ไหม เอาไม่บอกอ๋อวันนี้บอกได้นะครับ Banana Ball อ๋อนี่มันใช้พลังพิเศษครับอันนี้เป็น Banana Ball ครับ เพิ่มพลังในการใส่โค้งครับ Banana Kick โค้งครับ ฟืบ โอ้โห อย่างโหดอ้าวมีเป็นประตูด้วยครับ ถ้าเราอยากเป็นประตูนะครับก็คือเราจะไปทางไหนแล้วก็กดไปตรงนั้นครับแท็บไปที่นั้นที่เดียวเลยครับพอครับง่ายๆครับลองดูนะครับ ชึบ อ้าวกดช้าเหรออ๋อต้องกดตรงนี้บอลมาประมาณครึ่งทางแล้วกดเพื่อรับอ๋อต้องดูจังหวะดีๆครับ มา อันนี้คือให้เราทำเองครับซ้ายขวาจืบเอานี่คือเร็วเกินอ๋อโอ้โหเฮ้ยไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับเนี่ย แสดงว่าคือต้องจังหวะให้ได้ด้วยนะครับปึ๊บอึ๊บเอ้าช้าเกิน มันสามารถลากนิ้วไปก่อนได้ครับแล้วจังหวะปล่อยมันถึงกระโดดอย่างนี้ครับเราสามารถจับได้ลาก อึ๊บนี่เนี่ยเอ้ยไม่ได้อีกยังจับจังหวะไม่ได้เนี่ยแหละครับเวลาเล่นเกมใหม่ๆก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยแต่แรกๆก็ต้องแบบกะจังหวะนิดนึงกว่าจะได้นี่แน่เซฟด้วยเข่าครับโอ้โห โอ้ ทำไปเล่นไปนะครับ ค่อนข้างยากนะครับ ถือว่ายากแบบ พอสมควรเลยอะครับ มาวันนี้ขึ้นมาถึงครับจะให้รางวัลพิเศษก่อนครับ เป็นเหมือนแบบว่าเริ่มต้นนะ เป็นให้รางวัลพิเศษสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่อะไรอย่างนี้ครับ ได้อะไรอ่ะ ได้ alien ball ครับ <laughs> โอเค ดูบอลแล้วก็ได้รองเท้า ว้าว อ๋อ คล้ายๆเกมหลายๆเกมเลยครับ คือมีการ์ดที่ต้องสะสมให้ได้จำนวนของมันนะครับ เช่นบอกว่ารองเท้าคู่นี้เก็บการ์ดให้ได้ 20 ใบครับ ถ้าครบ 20 ใบแล้วก็จะได้เป็นรองเท้าคู่ใหม่ขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เราก็กดไปตามที่เขาแนะนำช่วงต้นก่อนเลยครับ เหมือนเป็นการ tutorial ครับ เหมือนการสอนเราก่อนว่าต้องเล่นอะไรยังไงทำความรู้จักกับโหมดต่างๆในเกมนี้นะครับลองดูกัน ซึ่งตอนนี้คล้ายๆหลายๆเกมก็มันจะเป็นลีกครับ ลีกก็คือแบบอาจจะจับคนที่อยู่ในระดับเดียวกันแต่จะเลเวลใกล้ๆเคียงกันมาอยู่ในด้วยกันนะครับ เวลาเราคู่ต่อสู้มันจะได้ไม่ห่างกันมากครับ นั่นแปลว่าเกมนี้ต้องเล่นออนไลน์อย่างแน่นอนนะครับมันก็ต้องอยู่แล้วแหละเกมอย่างนี้นะ งั้นเล่นกับคอมเฉยๆก็น่าเบื่อตายเลยใช่ไหมแล้วก็ต้องเล่นกับคู่ต่อสู้คนอื่นนะครับเดี๋ยวลองดูซิว่าอันนี้แข่งจริงแล้วเหรอเฮ้ย โอ้โห ยังไม่ทันแบบ ได้ ฝึกได้อะไรเลยแข่งจริงแล้วว่ะไอ้ยา นี่แข่งกับใครครับไมค์กอนซาเลสครับนี่ผมเจอกับไมค์กอนซาเลสครับธงประเทศนี้น่าจะโรมาเนียไหมถ้าจำไม่ผิดครับนี่ของผมเป็นประเทศไทยเห็นชัดเลย ตรงๆเลยนี่แน่ไม่ต้องไปไหนครับขั้นเทพครับผมโอ้โห <laughs> แหมยิงมาถ้าตรง ลองอย่างเร็วครับปุ๊บโอ้โห112ยิงอย่างแรงนี่ไงเป็นไงล่ะ โอ้โหโอ้ทาโรนัลโดครับกู มาดูครับ รับก่อนครับไปซ้ายไปขวาตรงเลยอ่ะ เอ้า เอ้าก็ถูกกันนี่บอลวิ่งผ่านหัวมาเฉยเลยครับให้ผมปั่นไทยโค้งได้ไหม ใส่โค้ง โอ้โหอย่างเบาอ่ะ <laughs> รับได้เลยครับช้าอ๋อแสดงว่าควรจะต้องยิงเร็วให้มันสักนิดนึงครับเพราะถ้าช้ามากๆผู้รักษาประตูก็อ่านทางได้ใช่ไหมอ่ะลองดูของเรา นี่แน่เซฟด้วยเข่าอีกแล้วครับทำไมผมนี่ชอบเซฟด้วยเข่าจริงๆครับลูกนี้ต้องยิงเข้าครับถ้ายิงเข้าผมจะชนะครับต้องยิงอย่างแรงเลยผมว่าปึ๊บโอ้โหไม่แรงเท่าไหร่ครับ99นี่เนี่ยแต่ก็แรงพอที่จะเป็นประตูครับแล้วก็ชนะไปได้ครับด้วย2 ประตูต่อ 1ครับอ่าฮ่า นี่ครับ สุดยอด เนี่ยแล้วก็เก็บเงินรางวัลเก็บของเก็บอะไรไปเรื่อยสะสมตัวละครอัปเกรดตัวละครไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมันก็ต้องเจอคู่ต่อสู้เจออะไรที่มันยากขึ้นไปเรื่อยๆตามลำดับอยู่แล้วครับตรงนี้คืออะไรอ่ะซองจดหมายครับคืออะไรครับ มีสปอนเซอร์มาอย่างนี้เหรอครับได้เป็นรางวัลอะไรเงี้ยเหรอ ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร ลองดูก่อนนะมันน่าเป็นพลังพิเศษนะพวกที่เมื่อกี้เหมือนยิงเป็น banana shoot ใช่ไหมอันนี้คืออะไรอ่ะ Increase speed of ball อ๋อนี่คือเพิ่ม speed ของบอลครับ เป็นเหมือนยิงเป็นจรวดเลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ Add defender on the field to block the ball อ๋อ เหมือนเพิ่มกำแพงอย่างเงี้ยอ๋อ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ปึ๊บลองเล่นดูครับปึ๊บลองดูก่อนลองดูก่อน ในตาครั้งแรกนี้ในวิดีโอนี้เลยนะครับ เราต้องเล่นให้รู้จักทุกการเล่นทุกหมวดหมู่ทุกแบบของเกมนี้เลยครับ พอเรารู้จักทุกอย่างเราก็จะสามารถเล่นได้ต่อไปยาวๆครับ ผมก็มีหน้าที่มาแนะนำเพื่อนๆนี่นั่นแหละครับโอ้โห มา ลองดูครับใช้พลัง คือมันก็ยิงแรงขึ้นใช่ไหม อ้าวแล้วผมดันกดช้าอีก ยิงมันได้ถึง161เลยนะครับ เพื่อนๆจะมีตัวเลขเล็กๆข้างๆหลอดเห็นไหมครับ มันจะมีบอกอยู่อะไรปุ๊บเพิ่มกำแพงอ้าฮ่าเฮ้ยโอ้โหมันบังบอลเราปะเนี่ย อ๋อ คือมันก็ช่วยด้วยครับว่าคู่ต่อสู้ต้องยิงให้ข้ามกำแพงอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ยิงตรงมาจากกำแพงบอกเลยว่าผมว่าเป็นคอมพิวเตอร์แน่นอนครับ ไม่น่าใช่คนนี่ยิง145โอ้โหอย่างแรงครับ เฮ้ยแต่ผู้รักษาประตูเขาก็กระโดดเร็วเหมือนกันนะนี่กระโดดนำไปก่อนเลยครับ มาเพิ่มกำแพงปิ้งโอ้โห ยิงมาดิ เนี่ยแล้วพอเราปล่อยกำแพงตรงไหนมันก็ยิงจนกำแพงอ่ะผมว่าเนี่ยคอมพิวเตอร์แน่นอนมาเรียกว่าอะไรอ่ะมาสอนเราก่อนยังไม่ใช่คนจริงนะครับคนจริงไม่น่าจะพลาดยิงอย่างนี้เจอกำแพงก็ต้องยิงหลบดิถูกไหมอ่ะ ได้อะไรครับได้ถุงมือได้ฟุตบอลได้รองเท้านี่ได้แล้วใส่เลย ปิ้งปิ้ง อันนี้คือถ้าเราดูวิดีโอก็จะได้เงินรางวัลเพิ่มอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เราไม่อยากดูอ่ะ อ้าว กดไปซะแล้ว <laughs> โอ้ เสียเวลาเลย ปิดไป ปิดไปไม่ดูไม่ดู อ๋อกดตัวซ้ายครับก็คือแบบไม่ต้องดูวิดีโอครับเอารางวัลที่มีอยู่ครับนะแล้วก็เอาไปหมดต่อไปยังสอนอยู่เอาไปต่อไปต่ออ่ะ เลือกทัวร์นาเมนต์ปึ๊บปึ๊บดูนะครับเลือกทัวร์นาเมนต์ได้ครับซึ่งตอนเริ่มต้นนี้เราก็ต้องเล่นอันแรกให้จบก่อนครับโปรตุเกสนะครับมันจะมีโปรตุเกสฝรั่งเศสสเปนอาร์เจนตินาอังกฤษอิตาลีเยอรมันบราซิลครับบราซิลสุดท้ายแล้วหมดมี8ทัวร์นาเมนต์เลยครับซึ่งตอนแรกเราก็ได้แค่ทัวร์นาเมนต์แรกนะครับเนาะเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มต้นไง มาเมื่อกี้เราได้รองเท้าไหมไหน อัปเกรดตรงไหนอัปเกรดตรงไหน กดตรงไหนกดที่ตัวเลยครับก็มี ยังเลือกไม่ได้ อ๋อเลือกเสื้อผ้าหน้าผมได้ครับแต่งดิ โอ้โหสีเข้ม เอาสีกลางๆเหมือนสีผิวผมมาเนาะ ขาวๆโอ้โหทรงเดดล็อกทรงนี้แหละเหมือนคนไทยหน่อยเอาตาไงดี โอ้โหเอาตานี่แหละดูแบบว่ามุ่งมั่นดี ใส่แว่น ใส่แว่นอ๋อต้องเสียตังค์ซื้อไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเราเล่นเกมจะไม่เสียตังค์ครับแล้วก็ปากไงดี อันนี้มีหนวดคล้ายๆผมหน่อย โอ้โหอันนี้หนวดก็เข้มเกินทำไมเลือกสีไม่ได้ล่ะครับ ไม่เป็นไรเอาอันนี้ออกดีกว่าเอาแค่เขาเล็กๆพอเนาะ เฟี้ยวเฟี้ยวอันนี้ค่อยคล้ายๆผมหน่อยนะครับ ตรงนี้เสื้อผ้ารองเท้าตรงนี้ยังไม่ได้ครับแสดงว่าต้องไปถึงเลเวล2ก่อนถึงจะสามารถเลือกใส่รองเท้าเลือกอะไรพวกนี้ได้ครับก็ไม่มีปัญหาไปลองเล่นดูอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับ ดูซิว่าจะเจอคนจริงหรือยัง ลองเล่นถึงเลเวล2ดูก็ได้นะครับจะได้เป็นโหมดที่เปลี่ยนใส่อุปกรณ์ต่างๆให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงครับ ด้านล่างนี่6.0อะไรนี่มันคืออะไรครับเมื่อกี้ที่เป็นรูปคนไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มาเป็นประตูก่อนเลยครับเรายิงมา เฮ้ยได้ไหมอ่ะโอ้ยชนคานเข้าประตูไปครับแหมโดดเร็วเกินผม ยิงอย่างแรงปึ้มเรียบร้อยเต็มหลอดเลยครับโอ้โห คือผมพอจะเข้าใจนะครับว่าเพื่อนๆอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมพี่ก็ยิงแรงๆทุกครั้งดิทำไมต้องยิงเบาอะไรอย่างเงี้ยคือยิ่งเราปัดเร็วยิงแรงเท่าไหร่ความแม่นมันจะยิ่งลดลงเพื่อนๆลองทำดูเลยครับถ้าเรายิ่งช้าปุ๊บความแม่นมันจะสูงมากครับเนี่ยเห็นไหมมันจะเข้ามุมเลยปุ๊บโอ้ยเกือบรับได้แต่ถ้าเกิดเราไปเร็วๆนะครับปุ๊บมันจะพลาดครับบางทีมันจะเอาเลยประตูไปเงี้ยอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ครับก็ต้องแลกกันครับไม่ใช่เรียกว่าแลกดิเรียกว่าต้องฝึกฝนนะใช่ไหมถ้าเราฝึกฝนให้เรารู้จังหวะเราก็จะสามารถยิงประตูอย่างแรงและแม่นยำได้ด้วยนะครับ นี่ก็จัดการไปได้แล้วเรียบร้อยอย่างง่ายดายนะครับนี่เห็นไหม เดี๋ยวเลเวล2นี่เลเวล2นี่ ไปดูซิว่าผมจะรองเท้า อ๋อต้องทัวร์นาเมนต์2ก่อนเนาะอ๋อไม่ใช่ power up แม่มะเขือเทศนี่ทำอะไรเนี่ย โอ้ทุกอย่างเนี่ย unlock ที่ทัวร์นาเมนต์2ทั้งนั้นเลยครับไอตัวร้านค้า ตัว store ตรงนี้นะครับก็ daily ก็คือประจำวันนะเราสามารถดูวิดีโอเพื่อได้ของฟรีได้เห็นไหมได้ Fortune Chest ได้เหรียญได้ทรงผมใหม่อะไรอย่างนี้ครับซึ่งถ้าเพื่อนๆมีเวลาว่างมากพอก็ได้ครับก็อยากได้ของอะไรก็นั่งดูวิดีโอไปอย่างนี้นะครับอย่าไปว่าเขาเลยนะครับเพราะว่ามันคือธุรกิจของเขาอะนะครับมันก็ควรจะต้อง มีอะไรที่มันได้เงินสักนิดนึงนะครับซึ่งพวกนี้เขาก็ได้เงินจากการโฆษณาไม่ต่างกับที่ผมทำ YouTube อย่างนี้แล้วผมกดโฆษณาทำไมเนี่ย ไปก่อน นี่ครับเนี่ยทุกวันเนี่ยสามารถกดดูปุ๊บได้ 2,000 เหรียญเลยเห็นไหมแต่ไม่เป็นไรอันนี้คือการเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวเล่นดูอีกตานึงแล้วกันแล้วก็น่าจะได้แล้วแหละโอเคนะครับ เนี่ยตัวด้านล่างเนี่ย 6.0 อันนี้คือ1เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าตรงนี้คืออะไรนี่ยังข้องใจอยู่นะครับแล้วก็ด้านบนที่เป็นรูปคนเนี่ยนะเวลาเราชนะก็จะได้เพิ่มนี้ตั้ง297แล้วครับคงจะแบบว่าเก็บถึงจุดหนึ่งก็จะได้ไปทัวร์นาเมนต์ต่อไปอะไรอย่างนี้ครับนี่เต็มข้อครับ ปึ้มเรียบร้อย อยากจะไปมากอยากจะเฮ้ยนี่น่าจะเป็นคนแน่เลยมีส่งสติกเกอร์มาด้วยนะครับเมื่อกี้ มา เราไปโอ้โหตรงๆเลยไม่ต้องไปไหนอ้าวก้มหลบทำไมโอ้โห <laughs> อยู่ดีไม่ว่าดีผม เราส่งสติกเกอร์ได้ไหมส่งสติกเกอร์ นี่ส่งสติกเกอร์อย่างงี้ วู้ฮู้ ดูที่เขาส่งกลับมาไหม เดี๋ยวก่อน ปึ๊บนี่รับคามือเลยครับเยี่ยม ได้แสดงว่าอันนี้เป็นคนจริงครับมีการส่งสติ๊กเกอร์ด้วยนี่เราต้องแบบ เล่นลงล่างครับ เฮ้ย จริงเหรอเป็นคนจริงทำไมเขาแบบมันดูช้าอย่างเงี้ยนี่ผมก็ได้มีพลังวิเศษไม่ได้ใช้อะไรเป็นพิเศษเลยนะครับวิ่งแบบธรรมดามากเลยครับ มาแล้วครับ ขึ้นมาที่ทัวร์นาเมนต์2แล้วครับเนี่ยก็จะมีอะไรเยอะแยะเลยนี่แหละที่ผมรออยู่ครับก็จะเป็นประจำวันครับเรา login เข้ามาประจำวันก็จะได้ของครับซึ่งอันนี้ได้เป็นเสื้อเหรอเสื้อบราซิลเหรอทำไมเสื้อบราซิลสีขาว <laughs> ถ้ามาคุณก็จะได้มังกรเอ้ยไม่ใช่มังกรแต่อะไรอะค้างคาวที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันยังไม่รู้ต้องลองเล่นยาวๆครับพวกนี้นะ ตึ้งได้ทัวร์นาเมนต์2มาแล้วครับนี่มาตรงนี้ก็สามารถปรับแต่งของได้แล้ว นี่ เสื้อก่อน ช่วยอะไรไหมอะไม่ช่วยอะไรนี่ใช้เปลี่ยนทำไมไม่เอา กางเกง ตามเขาอ่ะเขาให้เราลองก็ลองดูอ่ะอันนี้คือแต่งหน้าไม่ต้องแล้วเมื่อกี้ทำไปแล้ว มาดูที่เกียร์ครับก็จะมีบอลมีถุงมือและก็รองเท้าครับตอนนี้รองเท้าอ๋อ รองเท้าคือใส่ไปแล้วมันช่วยอะไร curve บวก8ครับ ใช่ที่ผ่านมาเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ลองยิงโค้งเลยนี่ครับครั้งแรกที่โค้งเพราะมันเพิ่มพลังนะครับยังไม่ได้โค้งเลยเนาะเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวลองเล่นอีกตาหนึ่งก่อนลองยิงแบบโค้งดู ตอนนี้อันดับผมที่906ในผู้เริ่มต้นและ beginner นะครับไอ้สกอร์รวมข้างบนเนี่ย308โอ้โหอันนี้698เลยนะครับ ว้าวผมจะสู้ได้ไหมเนี่ยแต่ตัวละครแทบเหมือนกันเลยนี่ฝาแฝดผมจะชัดเลยนะครับเนี่ยมาดูกันนะครับนี่ใครเป็นใครเนี่ยอ๋อนี่ผมเป็นประตูก่อนครับดูนะสู้ได้หรือเปล่า ตึ๊บโอ้โหรับติดมือเลยครับเยี่ยม มา ดูครับลองดูใช้โค้งนะ โค้งเข้าสามเหลี่ยม ชืบ แล้วก็รับได้เลยอ่ะมันไม่ได้จริงๆครับมัน นะมันช้านะเราต้องยิงแรงอ่ะผมว่า นี่รับติดมือเหมือนกันอ่าฮะแสดงว่าเหนียวแน่นกันทั้งคู่ครับนี่มันฝาแฝดชัดๆเลยนะครับลองยิงอย่างแรงครับ ปึ้ม ต้องยิงแรงครับให้งงครับไปไม่ทันครับบู เฮ้ยโอ้โหใช้พลังด้วย อือหือก็ยังรับได้ครับ อือหือ ยูบีทเมสซี่ครับโอ้โห นี่ผมเอาชนะเมสซี่ได้ครับโอ้โหสุดยอดครับเอ้ยเอา อ่ะไม่เป็นไร ลองดูโฆษณากันสักหนึ่งตาแล้วกันนะครับลองดูว่ามันได้อะไรบ้างตัวนี้เฮ้ยเกมนี้น่าเล่นจังเกมซอมบี้เหรอ <laughs> คือดูเมื่อกี้เหมือนแอคชั่นนะแต่ไม่ใช่ น่าจะเป็นเกมแบบวางแผนนะครับ เฮ้ย โอ้โหโหน่าสนุกจัง นี่ถ้าเป็นเกมแบบวิ่งยิงเมื่อกี้อะผมว่าน่าสนุกนะครับ แต่ว่าเป็นเกมวางแผนอย่างนี้เหนื่อยครับ เล่นนานกว่าจะพัฒนาอัปเกรดด่านไอเมืองของตัวเองได้ใช้เวลานานมากครับเกมอย่างนี้แต่ก็น่าสนใจนะครับ ใครเล่นเกมเมื่อกี้บอกผมด้วย ดูซิได้อะไรบ้างได้ถุงมือใหม่ครับ ได้ถุงมือได้รองเท้า ก็น่าต้องเก็บการ์ดให้ถึงเท่าของเขาถึงจะอัปเกรดได้นะครับ นี่มีใหม่ครับ มี Challengers นะครับ คืออะไรอ่ะ Here you can win gold ball and challenge point by completing various challenge อ๋ออันนี้เขาใช้คำว่า challenge point นะครับ ลองดูก่อนครับ อัปเกรด power up ยังไงอ่ะ ต้องอัปเกรดก่อนเหรอ ต้องอัปเกรดก่อนถึงจะได้ ถึงจะเล่นได้เหรอ หรือว่ายังไง มันจะช่วยให้มันง่ายขึ้นเหรอ อ่ะ ลองดู ปึ๊บ อ๋อ ไม่ใช่ ก็คือ <laughs> challenge แบบว่า เขาบอกให้เราทำอะไร ถ้าเราทำตามนั้นแล้วก็จะได้รางวัลแค่นั้นเอง อ๋อ มา ปิ้ง ได้800ครับ ได้กี่ดอก ได้กี่ลูก 3 ลูก ปึ้ง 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 ถ้าอยากจะได้ต่อก็ดูวิดีโอซะ แต่ไม่เป็นไรครับ ขี้เกียจพอ เสียเวลาเพื่อนๆนะครับ มา ปึ้ง reward ก็ได้เท่านี้ครับ โอเค นี่เหมือนอย่างอันที่2นี่ครับ level chest ครับ open one level chest ครับ เปิดไปแล้วก็เลยได้ครับ นี่เห็นไหม อันแรกนี้ score 10 goal ครับ ก็ยิง 10 ประตู 10 ประตูก็ไม่น่ายากหรอกเล่น โอ้โห ก็ยากอยู่นะ บางทีเรา 2-0 ชนะแล้วใช่ไหมก็ต้องเล่น 5 ตาอย่างเงี้ย โอ้โห ก็ใช้เวลาเยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร คือถ้าเราว่างเล่นทั้งวันนะก็ได้ครับ มันก็ค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้เป็นเอาตายขนาดนั้นนะครับ นี่โอเค ได้เลย อันนี้มาดูลีกครับ อันดับขึ้นเท่าไหร่แล้ว 11 แล้วครับว้าว โอ้ขึ้นอันดับ1เลยดีกว่าวันนี้เอาไหม เดี๋ยวนี้ไปต่ออันดับ1ดีกว่าในวิดีโอนี้ สุดยอด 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 ตอนนี้ผมดูอัพมา 17 นาที โอ้ยได้อยู่ สักประมาณ 20 นาทีแล้วกันนะครับ ไปต่อดีกว่า ลองดูนะว่ามันมี <coughs> ความยากง่ายอะไรยังไงบ้าง หรือว่า 9.6 นี่คือเปอร์เซ็นต์ในการยิงเข้าอะไรอย่างนี้เหรอ ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ข้างบนผมนี่ 557 แล้วนะครับ อุ้ย ตรงนี้ เสียเงินแล้วอ่ะ เป็นงานเดิมพันแล้วอ่ะ เสียเงินค่าเข้าเล่นคนละ100ชนะได้200เอ้ย อันนี้มัน อ๋อ เฮ้ย อ๋อ มันเดินได้ด้วยเหรอครับ ประตูก่อนที่จะกระโดด เราสามารถเลือกทิศทางได้ด้วยเหรอครับ เอ้ย อะไรอ่ะ มันเดินยังไง ไม่เห็นมีบอกเลย ไม่เห็นมีเลย ผมทำไม่เห็นได้เลยครับ มา นี่แน่ เซฟด้วยเข่าแล้วครับ นี่มันผู้รักษาประตูที่เน้นใช้เข่านะครับเนี่ย มีมือไม่ใช้ใช้เข่าแทน เดี๋ยวมานี้ก็ยิงไปทางนู้นสิครับ ไม่ถึงเห็นไหมอ่ะ แล้วจะกระเถิบมาทำไมล่ะครับพี่ เป็นจิตวิทยาเปล่าหลอกให้เรายิงไปทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ฮึบนี่เซฟ ตั้งแต่ผมจับจังหวะได้นี่ยังไม่เสียสักประตูเลยเห็นไหม <laughs> มันต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับมันไม่มีทางหรอกที่มาถึงเล่นปุ๊บจะเก่งป๊าบเลยครับไหนดูสิขึ้นเท่าไหร่แล้ว <coughs> ไหนแล้ว อันดับ7โอ้โห point 9 point นี่ขึ้นยังไงนะเมื่อกี้เท่าไหร่เอา ลองดูใหม่ลองดูใหม่นะเมื่อกี้อยู่ที่9นะครับลองดูนะว่าถ้าผมชนะตานี้จะได้ point เท่าไหร่ครับจะได้รู้ว่าต้องเท่าไหร่ถึงจะขึ้นไปอันดับ1ได้ครับ หาคู่ต่อสู้ครับเร็วๆเฮ้ยอ้าววันนี้เจอผู้หญิงครับโอ้โหอย่างบิ๊กบึ้มเลยครับ นี่ชุดอะไร ถึงโปรตุเกสกันเหมือนประเทศจีนเลยชุดนะ <laughs> สีแดงธงว่าครับประเทศจีนนะครับนี่จากประเทศอะไรอิรักเหรอครับ มา ฮึบยิงมา ยิงไปทางขวาครับเฮ้ยโอ้โหไปไกลนี่ก็ยังรับได้กิ้งเป็นลูกขนุนเลยครับ อุ้ยตกใจเนี่ยว่ายิงมาแรงนะครับเนี่ยเราต้องแรงกลับไปแรงมาแรงกลับไม่โกงโอ้โหยิงเลียดพื้นโอ้โห พลาดเนี่ยเห็นไหมพอจังหวะถ้าเกิดเราต้องการยิงลูกแรงปัดไปเร็วมันก็จะควบคุมยากหน่อยหนึ่งครับอุ้ยนี่อยู่ไกลจัง นี่แน่เซฟด้วยเข่าอีกแล้วครับผม <laughs> โอ้โหท่านนี้เป็นคู่ต่อสู้ที่ยากนะครับนี่ ปึ้มโค้งไหม เยี่ยมโค้งเล็กน้อยครับ ต้องเน้นทั้งแรงและโค้งครับมาดูวันนี้ต้องรับให้ได้ครับรับได้ก็ชนะเลยครับ เฮ้ยโค้งโอ้โห ว้าว Amazing มากเฮ้ย เนี่ยนี่แหละสิ่งที่ผมกลัวครับมีบอลโค้งนี้ด้วยอ่ะ นี่โค้งไปนี่งงเหมือนกันโค้งมาโค้งกลับไม่โกงนะครับผม <laughs> มา เรียบร้อยชนะได้ครับ ไหนดูสิอ๋อนี่ครับทุกครั้งที่ชนะจะมี point บอกอยู่นี่ครับได้ point 2อย่างนี้นี่เองผมก็ไม่เคยได้ดูเลยนะครับเนี่ยแหมดูสิอันดับขึ้นมาเท่าไหร่แล้วอันดับ7อ้าวทำไมยัง7อยู่อ่ะ อ๋อก็คนอื่นเขาก็เล่นกันเหมือนกันนะครับไม่ได้มีเราเล่นคนเดียวอ่ะเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสุดยอดเลยอ้าว ได้เสื้อใหม่แล้วเหรอ มันมาได้ได้ไงอ่ะอยู่ดีก็ได้เฉยเลยเหรอ ดีจัง เขาให้มาก็เอาไหมโอเคเฟี้ยวเฟี้ยวถุงมือ ก็ปกตินะครับยังไม่ได้อะไรใหม่ตรงนี้ต้องใช้เวลาเล่นครับต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับสนุกสนุกเดี๋ยวผมขอตาหนึ่งแล้วกันนะครับคราวนี้ก็ ลองแพ้ดูดีกว่า อยากรู้นะครับว่าถ้าแพ้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเราจะเสียเงินเสีย point หรือเปล่าอะไรไงเดี๋ยวลองดูนะครับเราต้องลองให้หมดนะครับมาดูมาดูมาดูมา ไหนๆก็จะแพ้แล้วต้องลองยิงโค้งแบบขั้นสุดเลยดูนะครับผมลองโค้งแบบไปสุดเลยปั๊บดูดิ เอ้ยเข้าเฉยโอ้โห เช็ดคานด้วยครับ <laughs> เอ้า นี่กะยิงแบบว่านึกว่าจะไม่เข้านะครับแสดงว่ามันโค้งได้เต็มที่เลยครับเราสามารถโค้งไปสุดจอได้อันนี้ต้องพยายามอย่ารับนะครับไปไหนเราลงไปเลยโอเค ต้องการแพ้ครับวันนี้ผมมาเพื่อแพ้นะครับผม เดี๋ยวลองดูกันนะโค้งมากขั้นสุดเลยงี้ บุ้มเป้ง <laughs> สนุกสนุกยิงโค้งนี้มันดีครับแต่อย่างนี้ถ้าเกิดยิ่งยิงเบายิ่งโค้งแม่ครับนะน่าสนใจนะครับ อ้าว อึ๊บ <laughs> โอ้โหเป็นลูกบอลแบบโคตรช้าครับช้าแบบช้าโคตรๆนะครับตลกดีครับ เดี๋ยวลองนะถ้าเบามากๆนะครับ จึงโอ้โห อ้าว กลายเป็นเข้า <laughs> เพราะว่าเบามากเกินครับกลายเป็นช้าผู้ฝั่งตรงข้ามรีบพุ่งไปครับกลายเป็นเข้าเฉยเลย <laughs> กระยิงไงไม่เข้าเข้าอีกแล้ว อันนี้ต้องไปฝั่งตรงข้ามของคู่ต่อสู้อึ๊บอ่ะเอาเลยเข้าไปเอายิงไม่เข้าเองอีก ถ้าเสมอเป็นไงครับอ๋อเสมอยิงต่อครับยิงออกไปเลย โอ้โห ไปนอกโลกเลยครับอย่างงี้ <laughs> กำครับเอาเลยเพื่อน ปึ๊บเอาเลยเย้ รู้ดีใจทำไมเนี่ยแพ้ดีใจนะครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรก็คืออยากรู้ไงว่าถ้าเกิดแพ้เป็นยังไงครับโอ้โหแพ้ก็เสีย100 เหรียญแล้วก็ point ลดลงไป2ด้วยครับทำไมภาษาจีนขึ้นเนี่ย อ้าวลงมาภาษาอะไรเนี่ยเดี๋ยวไทยเดี๋ยวจีนครับแปลกจังนะครับ นี่ครับ ด้านซ้ายตรงนี้ครับเนี่ยใหม่ๆที่กดด้านบนนี่ครับที่ชื่อที่รูปเรานะครับกดปุ๊บมันจะเป็นบอกเกี่ยวกับตัวเรานะครับตอนนี้ยังไม่มีคลับครับลีกอยู่ beginner ครับ win rate 87% เลยครับเมื่อกี้ไปแพ้ทีเดียวเหลือ 87% เลยนะครับ best ranking 1000 บวกนะครับโอเคเราเล่นไป8ชนะติดต่อกัน7ครับโอ้ยเสียดายจังไม่น่าเลยไม่น่าทำเสียสถิติตัวเองเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรเพื่อนๆรู้ว่าจะแพ้แล้วกันแพ้ก็จะเสีย point เสียเงินอย่างนี้นะครับโอเคเอ้ยตรงนี้มีอะไรเพิ่มอีเวนต์ตรงนี้ครับก็น่าจะมีให้ทำอะไรอ่ะ log in for 3 day to get in นี่วันนี้วันที่1ครับเอาได้ครบ3วันนะอุ้ยได้เยอะอยู่นะครับได้เงินตั้งหมื่นได้เพชรได้อะไรเต็มไปหมดเลยนี่มีตาม ticket ฟรี lucky spin โอ้มีของแถมมาให้เยอะแยะเลยในเกมเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย ปิ้งก็ได้เพชรมาเยี่ยมยอดถือว่าโชคดีนะได้เพชรนี้ปกติเพชรน่าจะเป็นตัวที่หายากหน่อยหนึ่งนะครับถ้าอยากดูเพิ่มอีกก็กดเล่นได้อีกเลยนะครับดูโฆษณาก็จะได้เล่นฟรีนะครับโอเคหมดแล้วครับนี่แหละก็เป็นการเล่นของทั้งหมด Perfect Free Kick Perfect Free Kick ไม่ใช่ Perfect Kick Perfect Kick 2 ใช่ไหมเดี๋ยวลืมอีกแล้วว่าผมมีปัญหาเรื่องลืมชื่อเกมจริงใช่ Perfect Kick 2 ผมจะไม่ผิดแน่เลยโอเคให้เพื่อนอยากเล่นนะครับไปโหลดได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับทั้ง Android และ iOS นะครับน่าจะนะ iOS น่าจะเล่นได้นะครับก็ลองไปเล่นดูนะครับสนุกขำๆครับใครที่ชอบฟุตบอลนี้ไม่น่าพลาดนะครับเกมนี้ผมว่าสนุกดีได้แข่งกับคนอื่นด้วยครับจากเพื่อนๆทั่วทุกมุมโลกเลยครับไปโหลดเล่นได้นะครับแล้วยังไงถ้าเจอผมในเกมก็มาไฟกันได้นะครับส่งสติ๊กเกอร์อะไรทักทายกันได้นะครับโอเคยังไงรอติดตามดูครับช่องPAPAของผมลงวิดีโอทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับยังไงค่อยเจอกันวิดีโอหน้านะครับวิดีโอทุกวันครับมาฟังเสียงผมได้ทุกวันเลยนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย